ดีเช้าเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้ทีมงานอำไพเซอร์วิสส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับการติดตั้งแก๊สนะครับในรถ toyota camry เครื่องยนต์ สองจุดสี่ คันนี้นะครับ คันนี้ติดตั้งเป็น AG Scenic Blue Box นะครับ AG Scenic Blue Box แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันนิดนึงก็คือใส่เป็นหัวฉีดนะครับ หัวฉีดแยกอิสระเป็นตัว ฮาน่า หนึ่งจุดเก้า โอห์มนะครับ ส่วนหม้อต้มก็เป็น เอ ที ศูนย์เก้า อ่าที่อยู่ในชุดติดตั้งนะครับผมประมาณนี้ครับ แล้วก็คันนี้เคยติดแก๊สมาแล้วนะครับ เคยติดแก๊สมาแล้ว ซึ่งของเดิมเป็นยี่ห้อโทนิกนะครับ ก็ใช้งานมา แล้วก็ตรวจต่ออายุถังมาแล้ว สิบห้า ปีนะครับ ก็ถือว่าสุดคุ้มละ คันนี้ก็เลยถอดแล้วเปลี่ยนอุปกรณ์ชุดใหม่ทั้งหมดนะครับ ตำแหน่งสวิตช์นะครับ ตำแหน่งสวิตช์คันนี้ลองปรับจูนวิ่งเปรียบเทียบค่าน้ำมันแก๊สเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะฮะ ก็โอเคนะครับ วิ่งดีครับผมครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นถัง คือของเดิมก็ใส่เป็นถังแคปซูลอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่แคปซูลเหมือนเดิมนะครับ เป็นแคปซูล ห้าสิบแปด ลิตรนะครับ วาล์วก็เป็นวาล์วโทมาเซโต้นะครับ โทมาเซโต้ แล้วก็ส่วนถังก็จะเป็นปีนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ประมาณนี้ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ครับ ช่างต้นครับ